แต่พวกเขาค่อยๆก้าวไปทีละนิ้วอย่างมั่นคง อีกไม่นานมาโพเนงจะกลายเป็นเหมืองทองที่ลึกที่สุดในโลก จากปัจจุบันที่ซาบุกาเหมืองพี่น้องที่ครองสถิติอยู่และใกล้จะปิดตัวลงเต็มที การหลีกเลี่ยงชะตากรรมดังกล่าวเป็นเหตุให้มาโพเนงยิ่งขุดลึกลงไปในเปลือกโลกมากขึ้น แต่การทดสอบที่เหมืองต้องเผชิญตอนนี้ก็คือยิ่งลงไปลึกคนงานจะปลอดภัยหรือไม่
เราคงไม่ปล่อยให้ทำเหมืองลึกขนาดนี้ นอกเสียจากว่าเราทำได้อย่างปลอดภัย และปลอดภัยยิ่งกว่าความลึกของอุตสาหกรรมเหมืองในขณะนี้นะครับ
ในทศวรรษที่ผ่านมาอุตสาหกรรมเหมืองทองของแอฟริกาใต้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่พัน คน นั่นเป็นเหตุให้ความปลอดภัยมีความสำคัญอันดับหนึ่งในเหมืองมาโพเนง ที่พื้นผิวองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยปกป้องชีวิตของคนงานใต้ดินกำลังเริ่มต้นการเดินทางลงไป โครงไม้หนักกว่า ห้า ตันถูกส่งลงใต้ดินไปทุกวัน ลึกกว่า สอง ไมล์ใต้ผิวโลกโครงไม้พวกนี้จะช่วยสร้างพื้นที่ให้บริเวณที่แออัดซึ่งเป็นที่ขุดทอง น้ำหนักที่กดลงไปบนเหมืองทองนั้นมหาศาล ดินนับล้านล้านตัน ยิ่งเหมืองลงไปลึกเท่าใด น้ำหนักก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น โครงค้ำจุนเหล่านี้ช่วยแยกคนงานจากน้ำหนักของก้อนหินที่อยู่ด้านบน
เห็นได้ชัดว่าถ้าคุณไม่ค้ำจุนเอาไว้ก้อนหินจะร่วง เพราะแรงโน้มถ่วงมันจะร่วงลงไปแล้วก็ทำร้ายคนของคุณได้
สิ่งที่ยิ่งทำให้เกิดอันตรายก็คือพื้นดินซึ่งเป็นที่ตั้งของเหมือง มันอันตรายมากทางธรณีวิทยาที่เรียงรายด้วยแนวชั้นหิน แนวชั้นหินเหล่านี้ได้รับการรบกวนบ่อยครั้งโดยกิจกรรมเหมืองแร่ซึ่งก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์สั่นสะเทือน อันที่จริงนี่คือแผ่นดินไหวย่อยๆ คอมพิวเตอร์ที่พื้นผิวจะคอยตรวจสอบการสั่นสะเทือนที่สูงถึงระดับ สี่ ริกเตอร์ และก็เคยถูกพบมาแล้วที่ระดับพื้นดิน พลังชนิดนี้ทำให้หน้าต่างแตกได้ แต่กฎที่ใช้ใต้ดินกลับแตกต่างออกไป ขณะที่เหตุการณ์สั่นสะเทือน พวกนี้จะผลักดันหินด้วยพลังรุนแรงให้เข้าสู่บริเวณที่ทำงาน
ก้อนหินนั้นหลุดออกจากหินแข็งแล้วก็ถูกดีดออกไปยังที่โล่ง มันเหมือนกับการยิงปืนลม
แรงสะเทือนทั้งหมดได้รับการบันทึกไว้โดยคอมพิวเตอร์ เพื่อเน้นบริเวณที่อาจเกิดอันตราย สีสันต่างๆบ่งบอกถึงแรงสะเทือนที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี มีแรงสะเทือนกว่า สี่แสน ครั้งในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ด้วยกิจกรรมทางธรณีวิทยา กระทั่งการตรวจสอบที่ล้ำสมัยที่สุดยังไม่อาจกำจัดอันตรายทั้งหมดได้
โชคร้ายเมื่อปีก่อนเรามีเหตุร้ายเจ็ดครั้ง ซึ่ง ล้วนเกิดมาจากหินทั้งสิ้น และ ในปีนี้ เรามีเหตุร้ายแค่สองครั้งเท่านั้นเอง
แม้จะมีมาตรการป้องกัน แต่หายนะเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในธุรกิจ และมาโพเนงก็ไม่มีหนทางป้องกัน สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมืองแห่งนี้เผชิญหายนะครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์เหมืองยุคใหม่ ระเบิดใต้ดินที่รุนแรง สังหารคนงานไป สิบเก้า คน มันเกิดจากศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหมือง นั่นก็คือแก๊สมีเทน
แก๊สมีเทนทำหลายสิ่งตามปริมาณที่แตกต่างกันตั้งแต่ร้อยละหนึ่งถึงห้ามันจะลุกไหม้ร้อยละห้าถึงสิบห้าและมันก็จะระเบิด
ที่ความลึกของเหมือง แก๊สมีเทนอาจถูกดักจับไว้เป็นกลุ่มเล็กๆตามก้อนหิน การขุดเจาะจะปลดปล่อยแก๊สพวกนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประกายไฟเพียงเล็กน้อยจากเครื่องจักรอาจก่อให้เกิดการระเบิดได้ เหมืองจะระมัดระวังในเรื่องนี้โดยการทดสอบก้อนหินเพื่อวัดระดับของมีเทน หนึ่งในการทดสอบเหล่านี้ถูกทำขึ้นที่มาโพเนงตอนที่เกิดหายนะ มีเทนรั่วออกมา ติดไฟและระเบิด รายละเอียดที่แท้จริงของหายนะครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวน แต่การระเบิดของมีเทนทำให้เกิดเปลวไฟลุกโชน เผาผลาญทุกสิ่งบนเส้นทาง
ในการระเบิดใต้ดิน มันคงคล้ายกับระเบิดจากผู้ก่อการร้าย
สำหรับทีมกู้ภัยใดๆ หายนะที่เกิดขึ้นในที่ลึกมาก หมายถึงต้องมีเวลาไปถึงตัวผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มขึ้น และโอกาสรอดที่น้อยลง
มันยังหมายถึงว่าถ้าหากมีคนที่ติดอยู่ในสภาพแบบนั้นเวลาทั้งหมดที่เขามีซึ่งเขาอาจจะบาดเจ็บสาหัสใกล้เสียชีวิตเต็มทีเวลาของเขามีน้อยมาก
เพื่อต่อสู้กับอันตรายอื่นๆที่รออยู่ในความลึกดังกล่าว เหมืองจึงมีระบบเทคโนโลยีเพื่อรับรองความปลอดภัยของคนงาน แต่ยิ่งเหมืองลงลึกไปมากแค่ไหน คำถามยังคงอยู่ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะสามารถรักษาความปลอดภัยที่ความลึกระดับนี้ได้อย่างไรเหมืองมาโพเนงทำงานวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี กะเช้าเริ่มต้นเมื่อตีห้าของทุกวัน เมื่อคนงานกลุ่มแรกจาก ห้าพัน คนมาถึง มันเป็นงานซึ่งมักจะสืบทอดกันในครอบครัว พ่อและลูกชายทำงานร่วมกัน และการขนส่งพวกเขาลงไปถึงก้นเหมือง ลิฟต์ขนส่งของมาโพเนงก็เริ่มฟื้นคืนชีพ
ผมว่าบางคนเรียกมันว่าลิฟต์พ้นทะเลนะครับ แต่เราเรียกมันว่ากรงเฉยๆเท่านั้น
คนงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนถูกนำลงไปในกรงแต่ละอันพวกเขารักษาตารางเวลาอย่างเคร่งครัด พอๆกับตารางเวลาของรถไฟทุกสาย
คุณจะใช้เวลาประมาณ สี่นาทีครึ่งเดินทางในกรงนี้ มันเร็วมากเลยครับ การทำงานแบบนี้เทคโนโลยีก้าวล้ำไปไกลมากจนขนาดของเชือกที่ใช้นี้มันใหญ่ที่สุดแล้วในอุตสาหกรรมเหมืองสำหรับการพัน
ขณะที่เหมืองขุดลึกลงไปยิ่งกว่าเดิม เชือกขนาดใหญ่ที่ใช้ยกและหย่อนลึกจะต้องเผชิญแรงเครียดมากกว่าเคย
ทุกอย่างที่คุณยึดติดกับเชือกแล้วก็ขยายให้กว้างขึ้นในการยืดแต่ละครั้งนั้น ยิ่งคุณหมุนลึกเท่าไหร่ คุณจะยิ่งทำให้เชือกยืดมากขึ้นเท่านั้น
การขนส่งไม่ได้ไปจนสุดเหมือง เมื่อคนงานเข้าอุโมงค์แล้ว บางคนจะถูกนำไปที่ผนังหินด้วยรถขนส่ง และหลายคนต้องเดินไปทำงาน แต่ขณะที่เหมืองขยายออก ระยะทางจะเพิ่มขึ้นไปด้วย
แน่นอนระยะทางที่คนทำงานต้องเดินทางไปยังจุดที่ทำงานจะเพิ่มมากขึ้น ความลึกในแนวดิ่งที่พวกเขาต้องลงไปทำปล่องมีความสำคัญอย่างมาก เพราะการเปลี่ยนระดับความกดอากาศของคุณจะเพิ่มมากขึ้น
ความยากลำบากแสนสาหัสรออยู่ที่บริเวณการขุด ในที่ทำงานแคบๆ อุณหภูมิอาจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ร้อนเท่ากับทรายที่แผดเผาในทะเลทรายซาฮารา ถ้าปราศจากความช่วยเหลือจากเทคโนโลยี คงจะทำงานที่นี่ไม่ได้ แต่พวกเขาก็มีทางออกในรูปของระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ กระบวนการอันซับซ้อนในการส่งอากาศบริสุทธิ์ให้คนที่ทำงาน การขุดอยู่เริ่มต้นสองไมล์เหนือพื้นผิวในที่ที่เรียกว่าโรงน้ำแข็ง แต่เพื่อสร้างน้ำแข็งปริมาณเพียงพอ โครงสร้างโมเลกุลของน้ำจะต้องถูกเปลี่ยน ถังใส่น้ำจะต้องปลอดจากอากาศโดยสิ้นเชิง ทำให้เกิดสุญญากาศ และภายใต้สภาพการเหล่านี้น้ำจะเดือดและแข็งในเวลาเดียวกัน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าจุดสามสถานะของน้ำ
จุดสามสถานะคือจุดที่คุณมีของเหลว แก๊ส แล้วก็มีของแข็งอยู่ร่วมกันได้ น้ำบางส่วนจะระเหย แต่ว่าในเวลาเดียวกันนั้นคุณจะพบน้ำแข็งภายในนั้นอีกด้วย
ประสิทธิภาพในการผลิตน้ำแข็งของโรงนี้แสดงให้เห็นเมื่อไม่นานมานี้ ระหว่างฤดูร้อนในแอฟริกาใต้ เหมืองมาโพเนงมีลานสกีของตัวเองได้
เนินสกีถูกสร้างทางขวามือของผม มันยาวประมาณ สี่สิบ เมตร สูง ห้าถึงหก เมตร แล้วคุณก็สามารถจะเล่นสกีได้จริงๆ
จากโรงน้ำแข็ง น้ำแข็ง สองพันแปดร้อยแปดสิบ ตัน ถูกนำส่งเข้าไปที่เหมืองทุกวัน มันมากพอที่จะชงวิสกี้ on the rock ได้ถึง สี่สิบ ล้านแก้ว น้ำแข็งจะถูกส่งลงไปที่เขื่อนใต้พิภพขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำ แปดแสน แกลลอน
มันอยู่บนหลักเกณฑ์เดียวกันกับการทำเครื่องดื่ม แล้วก็ใส่ก้อนน้ำแข็งลงไป ทำให้เครื่องดื่มเย็นลง ปริมาณ